ทริปเพื่อนซีรับรองว่างานนี้ต้องจึ้ง
กำกับโดยอเดลลิมการันตีความฮาแบบตะโกนโดยเซธโรเกน
แกเข้าใจใช่ปะว่าฉันไปทำงาน
ออเดรฉันเอาอยู่มองหน้าฉันสิ
แกคิดเรื่องจูอยู่
หน้าฉันหมกมุ่นอย่างนั้นเชียว
Joy Ride โคตรจะปัง
ฉันรักการผจญภัย
เขาว่ากันว่าถ้าเธอคอแข็งเท่านักธุรกิจจีนพวกนั้นจะเคารพเธอกว่าเดิม
ผมไม่ทำอะไรแซ่บไม่แพ้ Hangover หรือ Girls Trip
เชี่ยให้ตายสิคุณขายยาเหรอ
ไม่ซิ่งก็สีงานเนี้ย
นั่นถุงยางใช่ไหม
แกดูเหมือนพวกชอบหาอะไรยัดตูดพอดีก็ยัดมาไม่เยอะแต่เคยเจอมาหลายแท่งอีกแท่งแหละ
ฮาสดใหม่ fierce แซ่บ
นึกภาพตัวเองเหมือนตะขอในตู้คีบพยายามคีบตุ๊กตาหมีออกมาโอเค
ถึงหมีหรือยัง
หมีจะฉีกแล้ว
หมีแหกหมีแหก
เตรียมขึ้นหิ้งยอดภาพยนตร์ comedy ถ้าคุณไม่รู้รากเหง้าของตัวเองคุณจะเข้าใจตัวตนของตัวเองได้ยังไงกัน
ฉันก็แค่คนอเมริกันบ้านๆที่พูดได้แค่ภาษาเดียวภาษากอลัมได้นิดหน่อย
เหรอ โอ้โห
ข้ารักของข้า
โอ้โห
อีพวกฮับปิโซโครกพวกคุณ get ไหม
ครับ ไม่ get ก็ต้อง get เพราะฮอบบิทมันดังไปทั่วโลก
ทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยเซลปะแก
ปั่นสุดป่วนจัด
เซ็กไม่ใช่เรื่องน่าอายมันงดงามอย่างเสียงป้าป้า
แล้วก็เอ้าเอ้า
ฟิตฟิตฟิต
สูด ออกออกหาถี่กีกระพือ
ผมอยากช่วยคุณจัง
ไอ้ยา ฉันแฉะไปทั้งตัวแล้ว
รวมทีมตัวขำฮาสุดตั้งแต่ไบรท์เมด
สาวๆ จัดให้ที
เหนื่อยลิ้นอีกแล้ว
มันมีกะหรี่อยู่ในบ้าน
มันมีกะลีอยู่ในบ้าน
มันมีกะหรี่
Joy Ride แก๊งตัวเจ๊เฟียสกีข้ามโลก
ฉันไม่ได้เหยียด
แกไม่ชอบชานมไข่มุกแถมยังไม่เคยออกกับผู้ชายเอเชียยังไม่เคยเหรอ
ตอนฉันเบ็ดบางครั้งฉันก็นึกหน้าอาจารย์สปลินเตอร์เขาก็คนเอเชีย
มันเป็นหนูนะ
แต่เขาเป็นพ่อที่ดี
โอ้พ่อง
หกกรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์